วายมาอีกสวยเพื่อนสวยแล้วไหลคูณแปด เจ็ดสิบแปดบาทครับผม รัวๆไปเลยนะครับผมมาดูแล้วจังหวะนี้ยังไม่หยุดอีกนะฮะ ก็มาดิคนดู มาดิครับผม มาดิครับผมมาดูคูณสิบไปเบาๆเลยครับผมดู เอาแล้วยังไงโปะบ้าไปอีกครับผมโอ้โห โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ พี จี นั่นเองนะครับผมมาดูก็เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะคนดูนะครับผม นี่นะฮะหน้าตาเกมนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ก่อนที่ไปเล่นกันคนดูก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมมาดูมา เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ bet สามแล้วกันนะคนดูมาดูว่าเป็นไงนี่ครับผมดูไปลุยนี่ครับผม เปิดแรกมายังไงครับผมมาแล้วนะฮะคนดู เอาละนะครับผมไหลไปนี่ครับผมดู สี่จุดห้าสิบ สตางค์นะครับผมท่านผู้ชม แล้ววายมาหนึ่งตัวครับยังเอ้ย ได้คูณด้วยคูณหกไปหนึ่งทีครับเก้าสิบห้าบาทท่านผู้ชม ยังไงต่อนะฮะไหลไปอีกครับผม แล้วยังไงนะครับผมอีกสิบแปดบาทนะยังต่ออยู่นะครับผมท่านผู้ชมแล้ว A มาครับ แล้วดอกนี้โอ้โหไหลโคตรดีท่านผู้ชม โอเคนะครับผม big win ไปนะครับผมมาดูนะฮะ เอามาดีครับผมมาดูแค่นั้นแหละนะฮะสวยๆงามๆนะฮะท่านผู้ชม จัดกันไปแบบเต็มระบบนะฮะเออก็มาดีครับผมมาดู super mega win นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมาดูโคตรโหดโคตรปัง ยังไงต่อนะฮะ สวยไหลไปอีกนะฮะแล้วยังไงโอ้โห combo เดียว เอ้ยมาแล้วครับผมคูณ ถ้าได้ตรงกรอบสีนี้เนี่ยจะเป็นได้คูณนะคุณดูเออ แล้วยังไง มาต่อหรือเปล่าสวยเพื่อนสวย ต่อหรือเปล่าครับผมนั่นแหละสวย เอายาวๆไปครับ แปดจุดห้าห้า นะครับผมท่านผู้ชม แล้วดวงตามายังไงต่อ โอ้โหคอมโบเดียว เกินไปเนี่ยครับผม แล้วดอกนี้โบบาไปอีกทีท่านผู้ชม โบบากันไปอีกทีแล้วคูณหกไปหนึ่งจัดไปหนึ่งป้าบเลยครับผม วายมาอีกสวยเหมือนสวยแล้วไหลคูณแปด เจ็ดสิบแปดบาทครับผม รัวๆไปเลยนะครับผมมาดูแล้วจังหวะนี้ยังไม่หยุดอีกนะฮะ ก็มาดีคนดู มาดีครับผม มาดีครับผมมาดูคูณสิบไปเบาๆเลยครับผมดู เอาแล้วยังไงโบบาไปอีกครับผมโอ้โห เอาแล้วครับ big win ไปนะฮะคนดูทุกท่านนะครับผมมาดูสวยเพื่อนสวยนะฮะ จืดจัดจัดนะครับผมดูนะฮะโอ้โหมีแต่จี๊ดจ๊าดอันนี้มาเจอจ๊าดกันเลยทีเดียวนะครับผมดู super mega win นะฮะสองร้อยสามบาทนะครับผมดู แล้วโอ้โห เย็ดเค อุ้ยล้างกระดานมาหนึ่งทีก็ดูคูณหกปั๊บโอ้โหสวย โบะไปอีกที เฮ้ย มันก็เวอร์เกินไปหรือเปล่า big win ไปอีกแล้วนะครับผมมาดูนะฮะก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะครับก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมดูนะฮะโอ้โหมาอีกซุปเปอร์นะครับผมดูสองร้อยแปดสิบสี่บาท โคตรสวยโคตรโหดโคตรตึง แล้วมันไหลแบบตึงๆอะครับน้องๆ แล้วยังไงขอดวงตามา ได้ไหมถ้ามานี่ล้างกระดานเลยนะ โอ้โหเอมาไหลต่อครับผมสวยเพื่อนสวย คูณหกไปหนึ่งทีสิบเอ็ดบาทนะฮะ ยังไงต่อนะฮะแล้วดวงอุ้ย มันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นแหละครับผม มาดิ ไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวนะดู เอาคูณสิบไปหนึ่งทีสามบาทนะฮะตัวละบาทนะ <laughs> ตัวละเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห สวยครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะเดี๋ยวเพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ แต่ free game ยังไม่เห็นมาเลยลองซื้อไหมคนดู bet สามสิบซื้อเท่าไหร่ สองพันตังค์ไม่ถึงนะฮะ bet สิบบาทเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังพอได้อยู่นะครับผมมาดูมาดูว่า ซื้อ free game จะเป็นยังไงนะฮะขอดูหน้าตา free game หน่อยแล้วกันนะ <laughs> ปั่นแบบว่ารอ scatter มาคงคงไม่เห็นนะดูทรงแล้วนะครับผมท่านผู้ชมมา ลุยต่อครับผมมาดูแล้วยังไง อ๋อวายจะสุ่มเหรอ เหรอมาดิครับล้างกระดานมาหนึ่งที แล้วยังไงคนดู โอ้ยตัวตัวคูณมันจะขยับนะช่วงตัวคูณอ่ะ เฮ้ยแล้วมันมาเรื่อยๆหรอเอาดิ อย่างนี้ก็เวอร์ไปดิ แต่ตัวจ่ายไม่มี วู้ฮู้ เชี่ย มาเต็มจอเลยมั้ยนี่ เหลือสามฟรีนะฮะแต่ว่า free game แบบ จ่ายโคตรน้อยเลย สภาพ โอ้ยมันจะมาเต็มช่องเลยอะตรงช่องกลางอะคนดู อุ้ยเก้าแถวสามไม่มี อะไรเนี่ย free game อย่างกำเลยซื้อไปตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห อะไรครับเนี่ยคนดู กำไรเดือนร้อยแปดสิบหกบาท อะไร ฮัลโหลงง ไปกันต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็รีวิวข้าวแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมใหม่ พี จี นะครับผมนะ ไปครับยี่สิบห้าบาทนะ ลุยต่อเบ็ดสิบยาวๆก่อนแล้วกัน ขอได้กำไรคืนก่อนนะฮะโอ้โหเสียไปฟรีๆเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทงงฟรีเกมอย่างกาก เอาไหลต่อครับคนดู คูณสี่ไปครับสิบสี่บาทนะฮะ ยาฮู บึ้มสวยมันต้องอย่างนั้นแหละ ยาฮู สวยคูณสิบบึ้มโอ้โหดอกนี้ เต็มกราฟ ล้างกระดานหนึ่งทียาฮูสวย โป๊ไปอีกหนึ่งทีครับสองร้อยสิบหกบาทท่านผู้ชมมาแล้วครับมันต้องอย่างนั้น แตกดีกว่าฟรีเกมอีกโอ้โห สภาพ มา ก็ปิดท้ายกันไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ รอบนี้นะฮะเกมใหม่ พี จี นะครับผมก็ได้มา เท่าไหร่นะทุนสามร้อยก็โอ้ยพันกว่าบาทเลยนะคนดูก็คุ้มแล้วนะสำหรับวันนี้นะฮะใครที่ ชื่นชอบคลิปผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมสวัสดี ครับ